สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิ่นเว้อวันนี้นะคะเราจะมา
เวิ่นเว้อ
react เพลงของวง JO1 นะคะ ชื่อเพลงว่า Walk It Like I Talk It
I talk it
เป็นแบบ performance video
อีตัวไอแม่งเหมือนตัวคันเลยเนี่ย
เออ ก็เลยคิดว่า อ่ะ ใช่ปะวะอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือเพลงปล่อยมาเมื่อคืนไหมถ้าจำไม่ผิด
เมื่อคืนเหรอ
11
ไม่ใช่วันที่10เหรอ
เออ10หรือ11ป่ะ
เอ๊ะ
เออนั่นแหละสักอย่างอะ
เออ เอามาดูก่อนหนูงงไปหมดเลยจำวันไม่ได้
แต่แค่ท่อนเปิดก็คือท่ายากแล้วนะคะ
ใช่ แต่เราต้องยอมให้เขา
โอ้โหเลน้
โอ
เบาก่อน
โอ้ อุ้ยดีมากเลยโอ้โห ดีมาก นี่ใครนะ
โชว์
แต่เรียกสุใครไม่ใช่สุใครไม่ใช่คนนี้ เนี่ยสุใคร ตี
อื
โอ้โห
ม
ท่าเต้น อ๋อด
โอ้โห
ี ชิโองใช่ไหม
อีเซเมื่อกี้เนี่ย
ชิโองอยู่นี่
ใช่เนี่ยชิอง
เขาสนไปหมด โอ้ยเคโกะดีมาก ถ้าเต้นดีเนาะแต่แอบยากยาก
เป็นท่าเต้นที่ดูเหนื่อย
อืมสงสารน้อง จุนกี้
จุนกิ
ใช่ โอ
โอ้โห้
หล่อจริงๆก็หล่อจริง
ใช่เขาหล่อจริงๆไม่ปฏิเสธ
ๆอ๋อ โอ้ยลูกี้
ลูกี้
ดีอ่ะ ในโชว์เซถูกปะ
ใช่โชเซ
ฉันจำได้แล้วนะฉันจะสลับทุกคนเลย โโอ้
โอ้โห
โอ้ ชอบว่ะเธอ
จบอย่างนี้เลย เอาจบกันอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
แรงมากเนาะ กำลังคิดว่าเฮ้ย
เออแบบนึกจะอีกนิดนึงอ่ะอีกนิด
อีกนิดนึง ตัดที่หน้าจุนกิแล้วก็จบเลยอย่างวะ
แต่ดีแต่ดีดีมาก
ชอบชอบกำลังแบบเฮ้ยชอบ
เรารู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนจะ bad แต่มันไม่ได้ bad
ใช่ใช่ใช่
แบบหนักมาก อาจจะดนตรีเนี่ยมีความ bad เข้ามาหน่อย
เออ
แต่ look ทุกคนอะก็ไม่ได้ bad จนแบบ ขนาดนั้น ถ้าเต้นอาจจะดูดูยากดูนิดนึงแต่เขาก็
เออแต่จริงๆเราก็คือก็ดีอะรอรอ
คือเพลงดีหนุ่มๆหล่อมันก็
ก็ดีอะก็ดีต่อใจอะ
ใจเราก็ไอ้นี่แล้วอะไรเงี้ย
ก็กรีดกรารขึ้นกรีดกรารกันไปเออใครที่ยังไม่เคยฟังก็ต้องไปฟังเพลงดี
เออไม่ได้ ใช่เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดซับเลยเนาะก็เลยไม่รู้ว่า
เออว่ะลืมทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
แต่ก็เท่านั้นแหละค่ะมีซับก็เท่านั้นแหละเพราะว่าก็ไม่เคยสนใจซับอยู่ดี
อืม พอคนนึงสนใจซับอีกคนนึงก็จะไม่ได้สนใจซับเพราะอะไรเพราะว่าโฟกัสอยู่อะ อืมดี
โฟกัสหน้าน้องอยู่
ใช่
อ่ะใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังนะคะ
ไปฟังใช่
ไปฟังเพลงวิอัดด้วยก็ได้
อืม
เพลง Comeback นะคะ เพลง title หลักนะคะ
ใช่
ก็วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย